สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับวันนี้เราก็ มาเที่ยวป่ากันอีกแล้วนะครับสำหรับ วันหยุดนะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง ล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับไป ชมไม้ป่าต่างๆนะครับวันนี้เราจะให้ชม ไม้ป่าต่างๆ ที่ท่านผู้ชมที่ชอบเข้าป่านะครับอยากจะรู้ชื่อนะครับวันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับไม้ป่าต่างๆกันครับว่าวันนี้เราจะเจอ ว่านหรือว่าไม้ป่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปกันครับ เราก็จะมุดมาหาใต้ต้นใหญ่ๆนะครับเพราะว่าถ้าด่างลูกเขาจะขึ้นมา จะด่างนั่นเองครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ มุดมาในใต้ ป่าบอนยักษ์ครับ บอนกระดาษยักษ์ ยักษ์จริงๆไม่เจอครับคุณผู้ชม ไม่เจอเราก็ไปต่อกัน ตัวนี้มีลุ้นนะครับคุณผู้ชม มีลุ้นด่างนิดๆนะครับ บอนกระดาษยักษ์ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเดินป่านะครับให้ สังเกตดีๆนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีพิษนะครับ ถ้าโดนเข้าไปนี้โห ออกแสบออกร้อนเลยนะครับคุณผู้ชม ให้สังเกตนะครับถ้าเดินเข้าป่าถ้าเจอ ลักษณะแบบนี้นะครับ โดนเข้าไปแล้วเป็นผื่นขึ้น เหมือนโดนแตนต่อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับให้สังเกตนะครับไม้ชนิดนี้ดูใบไม่น่ามีพิษนะครับแต่ว่า พิษร้ายแรงมาก ร้านหนึ่งโดนเข้าไปแล้วครับเป็นผื่นขึ้นเต็มเลยครับ ครับร้านหนึ่งก็เจอไม้ด่างนะครับเป็น เป็นต้นไม้นะครับแต่ว่าด่างเหลืองสวยมาก นะครับ นะครับไม้ด่าง ตัวนี้ด่างออกเหลืองเลยนะครับคุณผู้ชม สวยๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะ เอานำกลับไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับประดับสวน เนี่ยด่างเกือบทุกใบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สังเกตดู แต่ใบนี้เกือบฮาฟเลย ครับในป่าก็จะ มีธรรมชาติที่สวยแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ มีเห็ด ต่างๆขึ้นให้ชม สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะมี ห้างร้างนะครับอยู่ในป่าลึก สำหรับชาวบ้านที่มาเดินป่า หรือมาเก็บหมากในป่าลึกครับ ก็จะทำกระต๊อบไว้แบบนี้นะครับ เพื่อ หลบฝน หลบแดดนะครับ คุณผู้ชม ตรง ข้างบนจะเป็นต้นไม้ใหญ่มาก แล้วก็จะมีกล้วยไม้ เยอะมากครับ ครับคุณผู้ชมครับต้นนี้ก็จะเป็นขันหมากเศรษฐีนะครับ นะครับ เป็นขันหมากเศรษฐีใบจะออก ลายเหลืองๆนิดนึงครับผม สำหรับเพื่อนที่เดินป่านะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือ ขันหมากเศรษฐีนั่นเองครับ ถ้ารูปทรงแบบนี้นะครับ จะเป็น จงอางนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือจงอาง ใบจะเรียวๆหน่อย ไม่เหมือนบอนกระดาษ ต้นนี้เป็นค้างคาวดำครับ คุณผู้ชมครับ ลักษณะของค้างคาวดำก็จะใบยาวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนที่เดินป่าเห็นต้นแบบนี้ก็ ให้รู้เลยนะครับว่าเป็นค้างคาวดำ กอนี้กำลังออกดอกครับ ช่อดอก กอใหญ่มาก ครับส่วนมากก็จะมีแต่ใบเขียวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ต้นนี้ มีใบแถบ มีลุ้นครับตัวนี้นะครับ มีลุ้นนะครับ เห็น ด่าง ด่างชัด แต่ก็ไปลุ้นอีกทีหนึ่งครับ ให้สังเกตดูนะครับ ความด่าง ด่างน้อย ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่ง ต้นนี้ก็มีลุ้นนะครับ คุณผู้ชม ด่างแบบเหลืองๆหน่อย เอาไปลุ้นเอาครับ ครับต้นนี้ก็ใบแปลกดีนะครับ คุณผู้ชม อันนี้ถือว่าด่างนะครับ วันนี้เราก็ ประสบความสำเร็จไปในอีกขั้นหนึ่งครับสำหรับ ถึงว่า จะด่างหรือไม่ด่างแต่ความสวยบอกไว้เลยครับว่าสวยแน่นอน นะครับ เดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่ง จะขุดต้นนี้กลับบ้านนะครับ ขออนุญาต ขุดครับ สวย สวยอีกแบบหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ต้นนี้ด่างสวยนะครับ นี่ครับ ใบนี้ก็ด่าง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ใช่ด่างนะครับ แต่ว่า น่าจะแก่ครับ แต่ว่าสวยมาก สวยจริงๆครับ คุณผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ พบกับล้านหนึ่งพาเที่ยวสนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปชมธรรมชาติที่ไหน นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ